สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำเดือน กุมภาพันธ์หนึ่งถึงยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดือนแห่งความรักนะคะ เดือนนี้ความรักของคุณสิงห์จะเป็นอย่างไร คุณสิงห์เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาถึง สิบหก กันยาธาตุไฟกลางธาตุมีดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำราศีเกิดนะคะ อ่ะคุณสิงห์ความรักของคุณช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง มาดูกัน ความรักที่มีประเด็นเป็นปัญหารักซ้อนซ่อนเงื่อนนะคะ พลังงานความรักที่เป็นเรื่องเป็นราวกันอยู่ในเวลานี้นะคะ ถ้าคนไหนไม่มีเรื่องไม่มีราวก็คิดซะว่าเราเข้ามาฟัง เฉยๆ อย่าไปคิดอะไรมากนะคะ แต่ถ้ามีใครที่มีประเด็นเป็นปัญหาอยู่ในเวลานี้ เจอเรื่องราวแบบนี้ก็ อ่าเอาไปใช้ได้นะคะ ปรับใช้ได้ แต่ถ้าหากจะต้องแก้ไขอะไรใหญ่ๆ ก็ให้ดูดวงส่วนตัวนะ เพราะนี้คือดวงโดยรวมนะคะ อ่ะก่อนชมคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ในช่องด้วยนะคะ คุณสิงห์เป็นอย่างไรมา มาดูกัน King of Wands Knight Page of Pentacles Eight of Swords สี่ไม้ โอ้สองถ้วย อืม คนรักที่มีประเด็นเป็นปัญหาของคุณสิงห์ล่ะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง The World แปด ถ้วย สองเหรียญ เจ็ดถ้วย Judgment เรื่องราวที่ผ่านมาระหว่างคุณทั้งคู่ล่ะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง The Lover The Sun สองดาบ Eight of Pentacles แล้วก็ Queen of Pentacles อ่า มาดูกัน คุณสิงห์ช่วงนี้อาจจะใช้เหตุใช้ผลคิดพิจารณากับเรื่องราวที่เกิดขึ้น นะคะ แล้วก็ คิดแบบถี่ถ้วน คิดแบบมีเหตุผลไม่ใช้อารมณ์ ถึงแม้ว่าคุณสิงห์จะเป็นคนอารมณ์ร้อนอยู่บ้างนะคะ แต่สถานการณ์บางสถานการณ์คุณสิงห์ก็จะพยายามใช้เหตุผลคิด ให้มาก เพราะถ้าร้อนไปมันก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นผลดี เพราะที่ผ่านมามันก็ร้อน เยอะแล้ว นะคะ แต่ตอนนี้คุณสิงห์ต้องใช้อารมณ์แบบนิ่งๆ ใช้สติมากๆ คิดพิจารณาในเรื่องราวของความรัก อาจจะมีความ ต้องการอะไรสักอย่าง ที่เกิดขึ้นในมุมของคุณสิงห์หรือคนรักของคุณสิงห์ก็ได้ พยายามอยากให้ความรัก ที่รู้สึกว่ามันเป็นความรักที่ฉันเลือกแล้วฉันจะเดินหน้าต่อกับความรักนี้เนี่ย พยายามประคอง รู้แหละว่ามันอาจจะยากหน่อยในการประคองแต่ก็จะพยายามทำให้ได้พอมันมีปัญหาเกิดขึ้นคุณสิงห์ก็คิดว่าฉันจะทำยังไงให้มันไปได้ให้มันอยู่รอดหรือเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ให้ได้เพราะว่าฉันรักเขามากและฉันก็รู้ว่าเขาก็รักฉันมากเช่นกันแต่มันอาจจะมีเรื่องราวของ ผลประโยชน์หรือเรื่องราวของการเงิน ที่มันเกิดขึ้นมาเป็นความเป็นการขัด ขัดความรู้สึกขัดอกขัดใจหรือขัดในเรื่องราวใดๆเกิดขึ้นในจุดนั้นจึงทำให้คุณสิงห์ต้องพยายามใจเย็นๆนิ่งๆให้มากๆประคองให้ดีนะคะเพราะถ้ามีปัญหามันก็ จะไปกันใหญ่ประมาณนั้น ทีนี้ คนรักของคุณสิงห์ช่วงนี้อาจจะเป็นเรื่องราวของความรัก ทาง อ่าทางทางไกลความรักต่างแดนต่างชาติต่างภาษาอยู่คนละประเทศ หรือเป็นความรักที่อยู่ นอกประเทศของเรานะคะอาจจะอยู่ไกลความรักข้ามชาติข้ามแดนแหละ หรือบางคนอาจจะเป็นความรักที่อยู่ไกลกันก็ได้นะ ตัวของ คนรักของคุณช่วงนี้มีเกณฑ์การจะเดินออกจากความสัมพันธ์ แต่ก็ยังไปไม่สุดแหละมีการไปไปกลับกลับรักรักเลิกเลิกตกลงจะยังไง จะยังไงดีกับตัวฉันเออจะรักต่อหรือจะไปต่อหรือจะเดินออกจากความสัมพันธ์แต่พอไปก็มีความคิดถึงก็อยากจะวนกลับมาแหละ นะคะมีการพูดคุยหรือการเจรจาหรือมีการบอกกล่าวเรื่องราวของเรื่องเรื่องราวของการใช้ชีวิตหรือเหมือนการทักถามเรื่องราวต่างๆหรือเรื่องราวของการที่จะต้อง อ่ามี ปฏิสัมพันธ์ในการได้พูดได้คุยอยู่นั่นแหละนะคะก็ยังอยากพูดคุยยังอยากวนกลับมาถามข่าวข่าวเธอสารทุกข์สุขดิบก็ว่าไป นะคะประมาณนั้นหาเรื่องมาพูดมาคุยนั่นแหละก็ยังอยากจะวนอยู่แต่บางทีก็เหมือนจะจะไปจากฉันอย่างนั้นแหละ เอ่อในอดีตที่ผ่านมาคุณสองคนมีความรัก ที่ดีต่อกันอาจจะเป็นมีเรื่องราวของการแต่งงานมั่นหมายหรือมีเกณฑ์ จะแต่งงานมั่นมั่นหมายกันจะจะทำอะไรร่วมกันแบบเป็นจริงเป็นจังแต่พอมีความรักห่างออก หรือมีความรักที่อยู่ไกลกันหรือเราต้องถอยความรักนั้นออกหรือห่างกันในความสัมพันธ์จึงทำให้คนสองคนเกิดความรู้สึก ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันก็ได้หรืออีกฝ่ายเป็นฝ่ายที่ ใจถอยห่าง แล้วก็ทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันน้อยใจกันเกิดขึ้นแล้วก็เกิดความ อ่าเป็นปัญหากันอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะด้วยความห่างกันในความรักหรือถ้ายังอยู่ด้วยกันบางคนอยู่ด้วยกันแต่ไม่มีเวลาให้กันอาจจะมุ่งการทำงานเกินไปอาจจะมุ่งกับเพื่อนฝูงเกินไปโดยลืมโดยลืมดูแลคนรักนั่นแหละ ก็เลยทำให้คุณสองคนเกิดปัญหาความน้อยอกน้อยใจกันทั้งๆที่เราก็รักกันแต่ทำไมเรื่องราวถึงเป็นแบบนี้ นะคะประมาณนั้นเนาะ อ่ะทีนี้คุณสิงห์ถ้าคุณพูดได้บอกได้อ่ะ คุณจะบอกคนรักของคุณว่าอะไร เจ็ดดาบ Strength The Devil Queen of Cup The Temperance ถ้าคุณสิงห์พูดได้บอกได้จะบอกว่าฉันไม่รู้หรอกนะว่า อะไรยังไงอะ แต่ฉันมีความรู้สึกว่ามัน หรือฉันคิดเองก็ไม่รู้นะ ฉันรู้สึกว่าฉันว่าเธอ ไม่เหมือนเดิมอะเธอเปลี่ยนไป จากแต่ก่อนเธอเคยเอาใจใส่ดูแล take care เป็นห่วงเป็นใย แต่ณปัจจุบันนี้เหมือนเธอไม่สนใจ เหมือนเธอไม่ ไม่ดูแล เหมือนแต่ก่อน เธอแลดูเป็นคนที่ ไปลุ่มหลงมัวเมา หรือไป สังสรรค์ปาร์ตี้กับเพื่อนฝูงก็ได้นะ โดยที่ไม่ได้ใส่ใจดูแลฉันเหมือนแต่ก่อน ฉันก็อดที่จะคิดไม่ได้ เพราะว่าเธอมีความ อาจจะมีความเจ้าชู้หรือมีความกลุ้มกลิ่ม มีเสน่ห์ มีความพราวในเรื่องราวต่างๆ ที่ทำให้เวลาใครเข้าใกล้ก็จะมีความชอบพอ เพราะเธอเป็นคนเก่ง เธอมีความสามารถ และเป็นคนที่ดูดูแลว่าดูดึงดูดเพศตรงข้ามได้ดี ฉันกังวลใจหรือฉันคิดมากฉันไม่รู้ แต่ฉันรู้สึกว่าฉัน ว่าเธอไม่เหมือนเดิมนะ เธอเปลี่ยนไป ก็อยากจะบอกให้คนรักรู้แล้วให้คนรักเหมือนเหมือนสะกิดคนรักอะว่าเอ้ยเนี่ยเธอไม่มันเหมือนเดิมเลยนะ เธอเปลี่ยนไป เธอเป็นแบบนี้แบบนี้ ฉันว่าเธอไม่เหมือนเดิมนะคะ อืม อยากจะสะกิดคนรักแหละ อยากบอกคนรักแหละ เออ ประมาณนั้น เธอติดอะไร เธอลุ่มหลงอะไรอยู่ ให้เหมือนกับบอกให้รู้สึกตัวนั่นแหละนะคะ แต่พลังงานของ คนรักของคุณสิงห์ก็น่าจะมีเกณฑ์การลุ่มหลงมัวเมาอะไรสักอย่างนะคะ ถ้ามีเรื่องราวการพนันก็อาจจะติดการพนันติดเล่นติดอะไรเงี้ย แต่ถ้ามีเพื่อนก็อาจจะติดเพื่อนติดฝูงไปเที่ยวกันเฮฮาสังสรรค์ปาร์ตี้โดยลืมที่จะสนใจครอบครัวหรือคนรักก็ได้ นะคะ หรือพลังงานอาจจะมีเรื่องราวของติดสาว ติดหญิง ติดชาย ติดเรื่องราวของ กามราคะก็เป็นไปได้ เพราะพลังงานของ The Devil มันอ่านได้หลายจุดนะ แต่ถ้าใครต้องการดูส่วนตัวก็ค่อยแอดหาอาจารย์หรือจะดูดวงกับท่านอาจารย์อื่นๆก็ได้นะคะ เพื่อความชัดเจนในเรื่องราวความรัก โดยตรงที่เป็นเรื่องราวของคุณโดยตรงส่วนตัวนะ อ่ะ ทีนี้ขอดูซิว่า ถ้าคนรักของคุณสิงห์อ่ะพูดได้ ตอบกลับได้เขาจะบอกว่าอะไร The Moon อยู่ตำอ่าอยู่ตำแหน่งเดียวกับเจ็ดดาบนะคะ สามดาบ The Hierophant King of Swords สิบไม้ เธออย่าเข้าใจฉันผิด อย่าคิดไปไกล ฉันไม่ได้เป็นอะไรอย่างที่เธอคิด ไม่ได้มีหรอกความรัก สามดาบ ไม่มีหรอก อย่าไม่คิดเยอะ อย่าคิดมาก ฉันทำงานเหนื่อย เธอไปคิดแต่เรื่องแบบนั้น เออ เขาแย้งมา เขาแย้งมา แต่อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าเขาแย้งแบบจริงจัง หรือเขาแย้งแบบแค่แก้ตัว เพราะนั่นคือการแย้งของเขาหรือตอบโต้กลับมา นะคะ อย่าคิดมาก อย่าคิดเยอะ อย่าคิดไปไกล ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นแหละ เออ ฉันทำงานเหนื่อย ฉันไม่ได้เป็นอะไร อย่ามาคิดหาเรื่องฉัน อะไรประมาณนั้นก็ได้นะ อ่ะ ทีนี้ขอดูซิว่า อนาคตของคุณทั้งคู่จะเป็นอย่างไรต่อไป ในความสัมพันธ์ สองไม้ อ้าว เก้าเหรียญมา Queen of Wands ก็มา <laughs> ห้าดาบ และ เก้าถ้วย เอาสิ อ่ะ ในอนาคตมันอาจจะมีเรื่องราวของความลับที่ซ่อนไว้แตกออกมาก็ได้ ถ้าไม่แตกก็อาจจะได้กลิ่น <laughs> จะได้กลิ่นมาแบบตะหงิดตะหงิดให้ฉันรู้สึกว่าฉันต้องตามหาให้เจออะไรอย่างนี้ก็ได้นะ มีการแย่งชิงเพื่อให้ได้มาหรือ ต่อสู้เพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ฉันต้องการก็ได้นะคะ ในวันข้างหน้า คุณอาจจะไปส่องโซเชียลเจอหรือเจอในโซเชียลที่เขาติ้งนิ่งมาหากันก็ได้ เออ และมีเกณฑ์อาจจะพัก พักเรื่องความรักแล้วก็เบรกอยู่ในมุมของใครของมัน ถ้ายังอยู่ในบ้านเดียวกัน ก็อาจจะต้องแบบคนละห้อง หรือ ถ้าบางคนอาจจะมีเกณฑ์การย้ายออกเดินออกจากความสัมพันธ์ไปก่อนก็ได้เพื่อให้มันไม่ได้อึดอัดจนเกินไป แต่อาจารย์บอกเลยว่ามันเป็นผลดีบ้างในบางส่วนที่ย้ายออกหรือถอยห่างออกจากกันในบางส่วน แต่บางส่วนก็ไม่ใช่ผลดีเลย เพราะยิ่งห่างมันก็ยิ่ง มันยิ่งถอยออกมันก็ยิ่งห่างไปเรื่อยอะแต่ถ้าหากว่าคุณ ทั้งสองคนรู้สึกว่าอึดอัด แต่พยายามดันจะเข้าหากันมันยิ่งอึดอัดไปกันใหญ่ ฉะนั้นเอาตรงกลางความเป็นกลางของเรื่องราวมันอยู่ตรงไหน พยายามเอาตรงกลางตรงนั้นไว้ คุยค่ะ แต่คุยพอประมาณ อย่าไปจี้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 เอาแต่ปัญหามาจี้ใส่เขา เขาก็ไม่อยากฟัง ฉะนั้นค่อยๆหาทางออกนะคะ แก้ไขไปทีละเปาะ แต่ถ้าคนไหนหาทางออกไม่เจอไม่รู้จะไปไงต่ออาจารย์เอาไงดีก็ทักหาอาจารย์ได้ หรืออาจารย์ท่านไหนก็ได้ที่คุณสะดวกในการดูดวงนะคะ ทักหาท่านคุยกับเขาหาทางแก้ไขด้วยการให้ครูบาอาจารย์เปิดทิศเปิดทางแก้ไขปัญหาให้ในแต่ละคู่ในแต่ละเคส การแก้ไขปัญหาไม่เหมือนกันเลยนะคะ อ่า ถ้าใครต้องการให้อาจารย์ช่วยก็ทักหาอาจารย์ได้เนาะนะคะ โปรโมชั่นกลางวันนะดูดวงโปรโมชั่นกลางวัน แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่าครู สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทมีเวลาดูดวง สี่สิบห้า นาทีโทรคุยทางไลน์ไม่ได้เปิดวิดีโอคอลค่ะแต่ถ้าใครต้องการดูกลางคืนเพราะกลางวันทำงานไม่มีเวลาเลยกลางคืนได้ค่ะ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ค่าครูปกตินะคะไม่มีโปรไม่มีโปรโมชั่นค่าครูปกติ ห้าเก้าเก้า ใครสะดวกช่วงไหนก็ทักหาอาจารย์ได้ตามเวลาเลยนะคะดูดวงส่วนตัวมันจะชัดเจนกว่าใครต้องการให้คนรักกลับมาทักหาอาจารย์ได้อาจารย์มีวิธีช่วยแต่ละเคสไม่เหมือนกันนะคะตามบุญตามวาสนานะ ถ้าใครต้องการก็ทักหาอาจารย์ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ของราศีสิงห์เดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรัก <laughs> นะคะผ่านไปแล้วถ้าใครต้องการให้อาจารย์ช่วยก็ทักหาอาจารย์ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ